สวัสดี เอฟ ซี ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดนะครับ แล้วก็ช่องทีมงานโทรหนึ่งทุกๆท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จะพาน้องนิวมา
ลองอยู่แล้ว
จองรถครับ พาน้องนิวมาจองรถจะเป็นรถรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่า น้องนิวอยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้ออะไร แต่ตอนนี้เราก็ คงไม่ต้องบอกแล้วนะว่ายี่ห้ออะไรนะครับ อันนี้เรามาที่ศูนย์โตโยต้าท่าจีนนะครับ หลังจากวันนั้นเรามาดู ตรวจสอบราคารถนะครับมาเช็คราคารถแล้ว ตัดสินใจ ว่าจะจองนะครับว่าจะจอง ไปดูว่า เจ๊เจ๊เขาจะจัดรุ่นไหน มาให้ที่บ้านใช้นะครับ ซึ่งที่ขับมานี่ก็เจ้าแคมรี่ครับแคมรี่ ก็สภาพก็ยังสวยอยู่ครับ ก็จะเก็บไว้เหมือนเดิมครับเก็บไว้เหมือนเดิมนะพี่น้องนะ <laughs> เดี๋ยวไป ลงไปดูรถด้วยกันนะครับ ว่าเราจะถูกใจ รุ่นไหนสีอะไรครับผม ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะจองครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับก็พี่ๆน้องๆหลายๆท่านก็คงจะพาครอบครัวไปเที่ยวนะ เอารุ่นนี้ไหมเนี่ย <laughs> นี่ครับ เราจะเข้าไปข้างในศูนย์กันนะครับแต่ว่า เราจะ พาพี่น้องเดินดูรถก่อนนี่ นี่ครับ แต่ละรุ่นแต่ละคันนะครับ ดูกันว่ารถรุ่นไหน เหมาะสมในการใช้นะครับ เป็นรถ บ้านรถครอบครัวนะครับพี่น้อง ที่โชว์อยู่ข้างหน้าก็จะเป็นรถกระบะซะมากกว่านะครับ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ เข้าไปดูกัน นี่เขาก็น่าจะมาจองรถนะครับ สวัสดีครับ อ๋อมาจองรถครับ มาด้วยกันครับ <laughs> สวัสดีครับ อ๋อ ครับ ก็ หลายๆคันหลายๆรุ่นนะครับรถ ที่เราจะมาดูแต่ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะครับ ยังไม่เฉลยยังไม่เปิดใจ อันนี้รถร็อกรถล็อกนะพี่น้อง ก็จะมีรีโวล็อกโคนะครับโอ้จอดอยู่นู่น มี แซด อะไรเนี่ย Revo Z ผมก็ไม่รู้ ว่าเป็นตัวไหนอันนี้ตัวธรรมดาหรือเปล่า สี่ประตูตัวธรรมดาครับตัวนี้ อินเดสตัน ใช่ไหม พี่น้องอ่านถูกไหม อ่านถูกไหมเนี่ยตัวนี้ สีขาว สีขาวสีขาว รถสีขาวกับสีดำนะครับจะแพง อ่า นี่ครับ ระบบภายใน รถรุ่นใหม่ๆนะครับ ผมก็คงจะไม่ได้ขับแล้วครับตัวนี้ ผมน่าจะขับคันที่อยู่บ้านเสียตินนะครับ เจ้าไมตี้ ไมตี้เอ็กนะครับปีเก้าหกของผมก็จอดอยู่นู่นครับ ไมตี้เอ็กปีเก้าหกผม จอดอยู่ที่บ้านเสียติน อ่า ซีลเฟืองท้ายก็รั่ว <laughs> ว่าจะให้อาจารย์ออสเอาไปจอดไว้ที่ร้านซ่อมให้นะครับ เดี๋ยวก็จะ ให้เขาทำแล้วก็จะโอนตังไปให้ อาจารย์ออสซ่อมให้นะ เพราะว่าผม ติดภารกิจทำงานที่บ้านที่กรุงเทพอยู่นะครับ เดี๋ยวก็หลังจากนั้นประมาณกลางเดือนหน้าก็จะขับ รถดัมนะครับไป ที่อุบลพี่น้องขับรถดำไปที่อุบล นะครับ มาดูกัน แต่ไม่มีรถจอดโชว์เลยครับไม่มีรถจอดโชว์เลย น่าจะ ต้องจองแล้วว่าเอารุ่นไหนสีอะไรนะครับ ทางเซลล์เขาถึงจะ จัดหารถมาให้นะครับ นี่ครับสำหรับวันนี้ก็ มากับนี่ครับ เท่าแก่
ว่ามาดาวน์รถอยู่กำลังจะซื้อรถใหม่
โอ้โหข้ามาดาวรถอยู่กำลังจะซื้อรถใหม่เพื่อนว่า อืม
มาซื้อรถใหม่
อืมรถยี่ห้ออะไร รถอะไร อืม อืม เฮียมาเองเลยครับเฮียนิวมาเองเลย จะมาซื้อรถใหม่ อืมนี่ สำหรับศูนย์โตโยต้านี่คือศูนย์โตโยต้าท่าจีนนะครับ ศูนย์โตโยต้าท่าจีน อยู่ตรงถนนพระรามสี่นะพี่น้อง ถนนพระรามสี่เอ้ยไม่ใช่ดิอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่ครับโอ้พูดผิดไป อยู่พุทธมณฑลสายสี่นะครับอยู่ตรงข้ามกับร้านข้าวต้มเฉินหลงนะครับ อ่าก่อนจะถึง ทางกลับรถนะครับทางกลับรถ ก่อนจะถึงยูเทิร์นที่สองอ่ะพูดง่ายๆสายสี่เนี่ยจะมียูเทิร์นที่มีไฟแดงอ่ะก็คือสองยูเทิร์นนะครับ ก่อนจะถึงยูเทิร์นไฟแดงที่สองถ้ามาจากฝั่งปิ่นเกล้านะ สำหรับ จุดสังเกตง่ายๆก็คือจะอยู่ตรงข้ามร้านอาหารเฉินหลงนะครับตรงนี้เห็นไหมพี่น้องครับ ร้านอาหารเฉินหลงแล้วก็ ศูนย์บริการ โตโยต้าก็จะติดกับ เทสโก้โลตัสนะครับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะเป็นเทสโก้โลตัสย่อยนะครับสาขาเล็ก นะเข้ามาก็ จะเจอทั้งศูนย์โตโยต้าแล้วก็ที่เดินช้อปปิ้งนะครับ ก็จะมีนะพี่น้องนะ <laughs> ครับ เดี๋ยวตอนนี้เซลล์ติดลูกค้าอยู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะพี่น้อง นี่ดูล้อแม็กกันก่อน อันนี้น่าจะเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ต้องการ ให้ทางศูนย์เปลี่ยนล้อให้เลยนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ นี่ แม็กพร้อมยางนะครับ ก็น่าจะเพิ่มเงินเข้าไปอีกรุ่น อาร์ เอส เซเว่น โอ้ยางยี่ห้ออะไร ยางยี่ห้ออะไรนี่พี่น้อง นี่ครับ ยาง ส่วนตัวนู้นก็ Corolla Cross เป็นตัวใหม่ของ Toyota นะครับ Corolla Cross นี่ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวมารอดูกัน สำหรับคลิปนี้ก็ จะไม่ได้ เห็นตัวจริงของรถที่จะจองนะครับ ยังไม่ได้เจอตัวจริงของรถที่จะจอง เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเราจะจองรุ่นไหนนะ โอ้ว่าเบาะรุ่นนี้ดีไหมใส่เข้าไป เป็นชุดแต่งเลย รอเซลล์รอเซลล์ครับรอเซลล์ เซลล์กำลังนิ่งอยู่ครับกำลัง ขายรถให้ลูกค้าอยู่นะครับ เสื้อขาวครับเสื้อขาวเซลล์เรา เซลล์ที่นัดกันกับพวกผมนะฮะ อืม นี่ครับเดี๋ยวจะไปดูพาไปดูล็อกโคครับไป นี่ครับ รีโวล็อกโคนะครับ เป็นไงพี่น้องสนใจไหม มีใครสนใจคันนี้ไหมครับ สนใจทักเข้ามานะ สีดำครับสีดำคันนี้สีดำ โอ้แม็ก นี่ เขาเรียกว่า สีเอ่อ สีไฮเปอร์นะครับเขาเรียกว่าแม็กไฮเปอร์ ตัวนี้ พี่น้องอย่าคิดว่าเป็นแม็กเทาดำไม่ใช่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าสีไฮเปอร์นะครับ ไฮเปอร์นี่จะเป็นแบบสีที่ชุบล้อมา ตัวนี้จะพ่นยากนะครับแม็กตัวนี้ ถ้าเป็นโรงงานผลิตมาเขาจะใช้วิธีจุ่มเอานะครับ เขาจะ จุ่มสีเขาเรียกว่าจุ่มสีนะพี่น้อง หลังจากจุ่มจุ่มสีดำเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาปัดแล้วก็ พ่นไฮเปอร์ตัวนี้นะครับพ่นไฮเปอร์ตัวนี้ แล้วค่อยเคลือบเงาทีเดียวนะครับ
สองจุดแปดศูนย์ได้
นี่ครับเขาเรียกว่าสีไฮเปอร์ นี่เดี๋ยวเรามาดูข้างในของล็อกโคกันว่า จะแจ่มจรัสไหมพี่น้อง โอ้ ฟึบ ฟึบ อ๋อไม่มีกุญแจ <laughs> ก็เลยไม่สามารถเปิดโชว์หน้าปัดได้นะครับก็ไม่เป็นไร นี่ครับ ชุด ภายใน คอนโซลนะครับ พวงมาลัยก็จะออกแนวสปอร์ตนิดนึง ประตู ทีนี้เป็นสี่ประตูนะครับเป็นสี่ประตู โอ้ เมื่อก่อนรถ กระบะหรือรถ บรรทุกทั่วไปเนี่ย ที่มันไม่ใช่รถบ้านที่เป็น แนวสปอร์ตหรือรถเก๋งนะครับจะไม่มีช่อง ช่องแอร์ช่องอะไรอย่างนี้นะครับทุกวันนี้นี่ คือเขาทำมาให้เหมือน เหมือนรถ วี ไอ พี หมดเลย นะครับ เห็นไหมมีช่องแอร์หลังด้วยก็คือมันจะเพิ่มความเย็น ให้กับลูกค้าที่มาติดต่อซื้อรถไปใช้เป็นของตัวเองได้ โดยที่ว่าไม่ต้องนั่งร้อน <laughs> ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ ใครคิดเหมือนผมก็ ก็คงจะดี นะ <laughs> อุ้ยฝาหน้าทำไมหนักแท้พี่น้อง อ๋อเครื่องก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายครับ เครื่องไม่ใหญ่เลยนี่ครับ ในห้องเครื่องแต่ฝาหน้าหนักมากเลย อู้ ทำไมฝาหน้ามันหนักจัง ปกติฝาหน้าไม่หนักขนาดนี้มันหนักเพราะอะไร หนักเพราะว่ามันเป็นเหล็กหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ นี่ล็อกโคครับล็อกโค นี่ รีโวล็อกโคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ในรถแต่ละรุ่นนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ราคาน่าจะสูงเหมือนกันครับ ส่วน คนที่ต้องการแบบ เรียบๆง่ายๆแล้วก็ไปแต่งเองก็นี่เลยครับ รีโวนี่ครับรีโวตัวนี้เลยตัวธรรมดานะครับพี่น้อง นี่แหละ ตัวนี้ครับ เขาเรียกว่าตัว Z ตัว Z ตัวนี้ไปแต่งเองครับโดยใส่ล้อแม็กที่เราไปดูเมื่อกี้ครับ ใส่ล้อแม็กตัวนั้นนะครับส่วนตัวข้างนอกเขาจะเป็นตัวแคปตัวตอนเดียวนะครับที่จอดอยู่ข้างนอก สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆติดตามรับชมช่อง ร็อกกี้ อินดี้ ด้วยนะครับ อย่าเพิ่ง เบื่อหน่ายกันเด้อ ก็ติดตามกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ฝากทิ้งท้ายพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันคลิปหน้าครับว่า รถที่เราสนใจอยากจะได้เป็นยี่ห้ออะไรครับเดี๋ยวให้น้องนิวน้องนิว
อืม
ฝากไลน์ เอฟ ซี หน่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว
แป๊บนึงแต่งรถอยู่
เน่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 เร็วเร็ว
เงยหน้าขึ้นน่ะ อันเบิ่งแหน่
อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่า
แต่งรถอยู่
นี่ครับเขินเขินสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบายครับผม